I'm a ghost. Now you see me, now you don't. I'm a ghost. Every time you hit the phone.
สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Discord Thailand ทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมานะครับ แชร์บอทเนาะแชร์บอท บอทเพลงนะครับ มีดิสแล้วก็ต้องมีบอทด้วยนะครับแหม การทำดิสมันต้องมีบอทเพลงนะครับ ให้ ให้แบบฟังแล้วเพลิดเพลินนะครับ จะได้แบบมีคนอยู่ในดิสเรานะครับ อ่ะผมจะแนะนำประมาณสี่ตัวแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวถ้ามีในอนาคตผมก็จะมาแนะนำอีกนะครับ อืม เป็นบอทเพลงที่ไม่ต้องพิมพ์คำสั่งนะครับ พิมพ์แค่ชื่อเพลงแล้วก็หรือว่าลิงก์จาก YouTube นะครับ ก็สามารถฟังได้เลยนะครับ เซตก็เซตง่ายนะครับผม อ่ะ เอาเป็นว่าอย่างแรกนะครับ อย่างแรกเลย เราสร้างหมวดหมู่ก่อน อ่า สร้างหมวดหมู่เสร็จนะครับ เดี๋ยวสร้างหมวดหมู่ว่าฟังเพลงแล้วกัน ฟังเพลงเนาะ สร้างหมวดหมู่ อ่า พอสร้างเสร็จแล้วก็แล้วแต่นะว่าจะเอาไว้บนไว้ล่างนะครับ อืม แล้วก็สร้างตัวนี้ขึ้นมา ซี เอ็ม ดี บทเพลงแล้วกัน โอเค พอสร้างมาแล้วนะครับ เดี๋ยวขอปิดก่อนนะฮะ เดี๋ยว ลูกดิสตกใจนะครับว่าทำอะไร อ่าปิด everyone เสร็จแล้วนะครับ ผมก็มาดูนะครับ อันนี้ผม เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง มาพบกับบอทตัวแรกนะครับ ตัวแรก ครับ เดี๋ยวผู้ดูแลเดี๋ยวเราติ๊กออกนะครับ เครื่องบิน อ่า ติ๊กเครื่องบินแป๊บ โอเค พอเข้ามาแล้วนะครับ พอเข้ามา แล้วก็มาดูนะครับ ที่ห้อง welcome นะครับ welcome โอ้คนเข้ามาเยอะเหมือนกันนะฮะ โอเค พอเข้ามาแล้วนะครับ เราก็ใส่ยศบอทนะครับ ยศบอท หรือว่าทำเป็นยศบอทเพลงก็ได้ อันนี้ได้หมด อ่า เสร็จแล้วเราก็มาดูนะครับ ซี เอ็ม ดี ง่ายๆครับ แค่พิมพ์คำว่า slash command หรือเปล่า อ่า slash command ตัวนี้นะครับ คลิก เราก็เลื่อนหาที่ setup นะครับ มันจะขึ้นคำว่า setup อ่า นี่ setup เราก็กด enter นะครับ ก็จะขึ้นแล้วฮะ เป็นห้อง เป็นบอทนะครับ เป็นห้องแบบ พร้อม พร้อมใส่ พร้อมใส่ชื่อเพลงหรือว่าลิงก์เพลงก็ได้นะครับ อ่า ตัวที่สองครับ ตัวที่สอง เรามาดูตัวที่สอง อ่า ตัวที่สอง อ่า เราก็ติ๊กออกหมดก่อนนะฮะติ๊กออกหมดก่อน ปึ๊บ โอเค อ๋อ อันนี้ก็จะเด้งมาหน้าเว็บนะครับ ไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องตกใจ เราก็มาดูที่ welcome เหมือนเดิมนะฮะ welcome เหมือนเดิม อ่า เราก็ใส่ยศบอท อ่า prefix เส้นง่ายๆเนาะ prefix ก็แค่ slash นะครับ เราก็มาดูในหมวดหมู่ของเขา แล้วก็จะเห็นนะครับ setup อ่า setup นี่ setup ทำเหมือนกันครับทำเหมือนกันเลย อ่า เรียบร้อย เขาสร้างเสร็จแล้ว แต่อันนี้จะอยู่บนหน่อยนะฮะ ดึง ดึงลากลงมา ลากมาอยู่ด้วยกันนะฮะ อ่า ลากมาอยู่ด้วยกัน โอเค ตัวที่สองเสร็จแล้ว มาตัวที่สามเลยฮะ ตัวที่สาม อ่า ตัวที่สาม ปึ๊บ โอ้ ตัวนี้เดี๋ยวติ๊กนะครับ ขออนุญาตติ๊กเอาออกก่อนนะฮะ เรามียศบอทของเราอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าบอทบอทตัวไหนนะครับ ยกเว้นบอทป้องกันระบบเนาะ เราก็ติ๊กออกนะครับ เรามาใช้ ยศที่เราทำไว้ในดิสดีกว่านะครับ มันจะได้ ยศน้อยๆนะครับ จะได้ไม่ไม่ไม่ ping ไม่ lag นะ อ่า โอเค แล้วก็ไปดูที่ welcome เหมือนเดิม อ่า welcome เหมือนเดิม แล้วก็ใส่บอท โอเค แล้วเรามาเซตอีก เซตเหมือนเดิมเลยฮะ prefix เหมือนเดิมเลย แล้วก็มาคลิกที่หมวดหมู่ของเขานะฮะ อ่า หา setup หา setup เหมือนกันเลยทำเหมือนกันเป๊ะเลยสี่ตัวนะฮะ เรียบร้อย อยู่ไหน บนหรือล่าง โอ้อยู่บนเหมือนกันฮะ เอาแล้วฮะ ก็ดึงลงมา อ่า ดึงลงมา ไอ้ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง มะปางนะครับ อันนี้เป็นบอทของคนไทยเนาะ ซึ่งฟังก์ชันมันเยอะมากนะครับ ฟังก์ชันมันเยอะมาก เดี๋ยวยังไง ถ้ามีคลิป ที่สอนแบบเกี่ยวกับฟังก์ชันอื่นๆ เดี๋ยวผมทำให้นะ เดี๋ยวผมทำให้ อ่า โอเค เราเชิญเข้ามาแล้วนะครับ ก็ แอดยศเหมือนเดิมนะครับ แอดยศบอท นี่ ก็เหมือนเดิม setup เหมือนเดิมเลย นะง่ายๆครับ สี่ตัว setup เหมือนกันทั้งหมดเลย โอเค แล้วเราก็วาง อ้าว บอกว่าไม่สามารถเพิ่มข้อมูลได้ อ่า อาจจะมีปัญหาเล็กน้อยนะ อาจจะมีปัญหาเล็กน้อย เดี๋ยว เดี๋ยวลองใหม่ ลองใหม่ ลองใหม่ ปึ๊บ ต้องย้ำหรือเปล่า โอ้ ติดยศ quarantine ฮะ โอ้ย อ๋อ นี่ไง อ๋อ โอเค บอทตัวนี้นะครับ ต้อง whitelist ก่อนเนาะ บอทมะปางนะครับ เพราะว่ามันสร้าง channel สร้างหมวดหมู่มาเองนะครับ อาจจะโดนนะครับ อ่ะ เอาเป็นว่า เดี๋ยวเราปลด quarantine ก่อนนะครับ อันดับแรกเลย ปลด quarantine ก่อนนะฮะ วิธีปลดก็ง่ายๆนะ ถ้าสมมติว่าเราโดนแบบโดนปลดเราก็อันอย่างนี้ อ๋อเพิ่มไม่ถูกนะฮะ อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวย้าย move มาตัวตัวหลักนะครับ ย้าย move มาตัวหลัก อ่า move มาตัวหลักนะครับ เอาเป็นว่า ก๊อปมา ปึ๊บ yes อ่า โอเค ทีเนี้ยเราก็มา whitelist นะครับ เราไปดูที่ ซี เอ็ม ดี bot แล้วกันนะครับ นี่ เรา whitelist เนาะ อันไหนที่เป็น quarantine quarantine role อยู่ไหนเนาะ อ่า สี่ นี่ไง โอเค เราก็เข้ามา แล้วก็วาง อ่า copy ไอ ดี วาง whitelist ปั๊บ เรียบร้อย อ่ะ โอเค ทีนี้เอาใหม่ ลบก่อน ลบทิ้ง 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 อ่า ลบทิ้ง ลบทิ้ง วาง ไม่ใช่ วาง ตัวคำสั่งใหม่นะครับ ปั๊บ Setup อ่า อัปเดตข้อมูลเสร็จ เห็นป่ะ ก็จะมีมาเรียบร้อยนะครับ ถ้าสมมุติว่ามีบอทป้องกันนะครับ ก็ต้องเซตบอทป้องกันก่อน อ่ะ ดึงขึ้นมา โอเค อ่า ลบ ลบหมวดหมู่ตัวนี้ไปนะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาตั้งค่าแล้วกันนะครับ ตั้งค่าแล้วกัน ให้มันสวยๆเนาะ ให้มันสวยๆฟังเพลงหนึ่งนะฮะ โอเค ก๊อปไปเลย เราก็ไปเปลี่ยนแค่ตัวเลขก็พอเนาะ อ่า ฟังเพลงหนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ย แค่นี้ครับ เป็นอันเสร็จ อ่ะ แล้วทีนี้เราจะมา test ใช่ป่ะ เราจะมา test bot ใช่ป่ะ อ่ะ เดี๋ยวผมขอเข้าตัวตัวลองแล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวเปิดหูเรียบร้อยนะครับ ก็ อ่ะ เข้าห้อง ทีเนี้ยผมจะเปิดเพลงใช่ป่ะ อ่ะ เดี๋ยวผมขอพิมพ์ พิมพ์เพลงนะ อ่ะ เห็นป่ะ เราแค่พิมพ์ชื่อเพลงก็มาแล้วนะครับ เดี๋ยวขอลดเสียงนะครับ ลิขสิทธิ์ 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 เออ ทีนี้เราจะตัดบอทก็ง่ายๆ ตัดบอทมันก็จะมีคำสั่งนะครับ ข้ามตัดบอทนะครับ สุ่มเพลงนะครับ อะไรเงี้ย เนี่ย ตัดบอทออก ก็เป็นอันเสร็จนะครับ เรียบร้อยนะครับ บอทเพลง สี่ตัวนะครับ เข้าดิสแล้ว ง่ายๆ เซตง่ายๆนะครับ ก็สามารถเอาไปฟังกันได้นะครับผม ก็เพียงเท่านี้ฮะจบเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับกดถูกใจแล้วก็กดติดตามด้วยนะฮะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วกันนะครับผมสอนเกี่ยวกับ Discord เกือบทุกอย่างเลยนะครับหรือว่าถ้าสงสัยยังไงก็เข้าลิงก์ทดสอบนะครับมานะครับลิงก์ที่ทดสอบจะอยู่ด้านล่างนะครับอ่าเข้าที่ทดสอบมาได้ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ก็ผมขอลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ